大家好สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า扮演 bànyǎn อยู่ใน HSK6 แปลว่าแสดงหรือรับบทเป็น เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1她在电影中扮演一名歌手。她在电影中扮演一名歌手。ในหนังเขารับบทเป็นนักร้องท่านหนึ่ง และตัวอย่างที่ 2她在电影中扮演男主角。她在电影中扮演男主角。ในหนังเขารับบทเป็นพระเอก
แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน